สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำสำหรับสถานะ เฟรนโซน หรือคนคุยนะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอเอาล่ะ ขอเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ เฟรนโซน คนคุยธาตุน้ำ King of Pentacles Seven of Pentacles Five of Pentacles โอ้ <laughs> Ace of Pentacles อ่า Six of Wands นะคะ ใต้สำรับนะคะ The High Priestess นะคะ พลังงานขึ้นมาโดดเด่นมากๆเลยชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มีชาววันจันทร์หรือกรกฎเนาะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์รักซ่อนเร้นหรือแอบรักแอบชอบนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงได้ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีการงึมงำอมพนำการแบบสงวนท่าทีกันอยู่ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมานานละนะคะในบางเคสมองความสัมพันธ์นี้ด้วยเรื่องของการเงินการทองการลงทุนหรือผลประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะคะ บางคนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงานการเงินที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หวังผลว่าเฮ้ยเราจะเนี่ยมีเรื่องเงินเรื่องทองอะไรที่มันดีๆด้วยกันนะคะ ที่มันจะประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรก็ตามที่มันจะดีที่มันจะจริงจังที่มันจะมั่นคงอะนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องงานที่จะประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะแบบประมาณว่าเออมันก็จะมีโอกาสบ้างไหมที่พวกเรานะคะ จะได้จริงจังกันและสำเร็จในความสัมพันธ์มันอาจจะมีฟีลนั้นอยู่แต่ว่ามันสองจิตสองใจไงมันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหมอาจจะมีการหวังผลก็ได้มันถึงได้มีการรอดูนะคะ ทีเนี้ยเอามาว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์การงานต่างๆ แน่นอน มันก็จะต้องเขาเรียกว่าอยู่กันไปแบบนี้แหละนะคะ อยู่กันไปแบบโดยเอาเรื่องเราเหล่านั้นเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วดูทรงมันโดดเด่นความสัมพันธ์ที่อยู่อย่างเงี้ยมายาวนานแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ เออเราเราเป็น friend with benefit เราคบหากันด้วยงานด้วยเงินด้วยผลประโยชน์อะไรเงี้ยมายาวนานแล้ว อยู่กันอย่างเงี้ยมายาวนานแล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเฮ้ยขัดสนอ่ะก็จะมีการเข้าหากัน หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการห่างกันนะคะ ก็จะมีการเหมือนกับว่ากลับมาทักทายกันใหม่ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในลักษณะ on on off off หรือเขาเรียกว่า move on เป็นวงกลมแบบนี้มาตั้งนานแล้ว จนกระทั่งรู้สึกได้เลยว่าสงสัยเราต้องแบบอยู่กันไปอย่างนี้แหละ เออ น่าจะ น่าจะประสบความสำเร็จได้ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยไปแบบนี้แหละ อะไรเงี้ยนะคะ แบบ แบบแอบรักแอบชอบแบบรักซ่อนเร้นแบบไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง แต่รู้ว่ามันน่าจะสำเร็จได้ในเวนึงนะคะ ก็เป็นไปได้นะ พลังงานเนาะนะคะ อ่ะ ก็ถ้าเกิดดูซิตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะ สำหรับอีกเคสหนึ่งที่ออมมองเห็นคือเงียบกันแล้ว ค่อนข้างเงียบ ค่อนข้างมีรอยร้าว มีระยะห่างซึ่งกันและกันแล้ว ในบางเคสมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ แบบว่า เออ มันก็สงวนท่าที มันก็นิ่งๆ เงียบๆ มาสักระยะใหญ่ๆ แล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็แยกย้ายไปมีคนอื่น ไปมีคนใหม่นะคะ ไปมุ่งมุ่งหน้ามุ่งมั่นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ จะดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์เดิมมันมันเงียบเหลือเกิน มันสงวนท่าทีเหลือเกินนะคะ มันอยู่กันมาสักระยะหนึ่งมันไม่เห็นว่ามันจะไปทางไหนเลยอะอะไรเงี้ยเนาะนะคะ อันนี้ก็คืออีกเคสหนึ่งที่อ่านขึ้นมาได้นะคะอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตรงไปต่อนะคะ เอาล่ะดูซิว่าเขาอยากที่จะ up step ความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งไหมอะตัวเขาอะ เฟรนโซน คนคุยธาตุน้ำเขาอยาก up step ความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งไหม Five of Swords The Star Nine of Pentacles Five of Cups Two of Pentacles ใต้สำรับนะคะ Judgment นะคะไพ่ที่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ มีชาวกุมนะคะ มีชาวพิจิก แต่โดดเด่นมากๆเลยเนาะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะเขาอยาก up step ออมว่าสองจิตสองใจ สองจิตสองใจในบางเคสนะคะโหยมันตีตัวออกห่างกันมาแบบเป็นอิสระกันแล้วอะเออแล้วมันก็จะเสียดายไปก็เท่านั้น เสียความรู้สึกไปก็ทำอะไรไม่ได้ละ มันห่างกันมาสักระยะนะคะ เป็นอิสระกันออกมาละนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะกลับมาหรอ ก็เสียมันก็ก็สองจิตสองใจอยู่เนาะ ปล่อยไปตามบุญตามกรรมแล้วกัน เออ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ นี่คือเคสที่ห่างกันมาสักระยะแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ห่างกันเนาะ เอาแม่พอความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันมีการเอาชนะหรือทิฐิมานะกันหรือเปล่านะคะ มีการเอาชนะทิฐิมานะหรือมักที่จะอ่ะมักที่จะมีการตีตัวออกห่างไม่ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมาชิดใกล้กันมาก จะพยายามรักษาให้มันห่างๆ จะพยายามไม่ให้มาจริงจังกันมากมายนักอ่ะจะพยายามไม่ให้แบบผูกมัดกันอ่าพยายามรักษาความโสด ความห่าง ความไม่ผูกมัดเอาไว้อ่าแล้วซึ่งเขาเองก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนทำในบางเคสนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอะยังมีปมในใจในเรื่องความรู้สึกอยู่กับคุณก็ได้ กับชีวิตในอดีตของเขาก็ได้ เขาเหมือนกำลังประคับประคองความรู้สึกเหล่านั้นน่ะ เออ เป็นคนมีแผลทางอารมณ์ มีบาดแผลทางใจ มีบาดแผลทางความรักความสัมพันธ์มาก่อน ไปมัวแต่ประคับประคองความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ ก็จะมา up step สถานะกับใครหรอเขายังไม่พร้อมหรอกแต่เขามันเป็นกรรมของเขาอ่าเขาต้องไปหลุดพ้นจากอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อนนะไม่ว่าเขาจะเคยมีปมบาดแผลในความรู้สึกกับคุณหรือกับอดีตของเขาอย่างไรก็ตาม มันเป็นกรรมที่เขาจะต้องไปแก้ปมตัวเองก่อนก็ได้นะคะ เขาก็เลยไม่มั่นใจในการที่จะ up step ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบนั้น นั่นมันแปลว่าเขายังอยากโสดอยู่แค่นั้นเอง นะคะ บางทีการที่พวกคุณเอาชนะทิฏฐิมานะต่อกันน่ะ มันต้องได้รับการเยียวยาทางอารมณ์ความรู้สึกก่อนก็ได้ไง ไม่อย่างนั้นมันก็จะยังเสียความรู้สึกกันอยู่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ อืม ก็ลองดูนะคะว่าน่าจะเป็นในทิศทางไหน เขาอาจจะยังแค่อยากโสดอยู่ก็ได้ ยังอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่ก็ได้นะคะ โดยที่ Five of Cups เนี่ยมันคือภาวะที่เขาแบบเออก็เสียดายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าฉันเนี่ยเอ่อมีเงินมากกว่านี้อ่ะหรือถ้าฉันแก้ปมตัวเองได้อ่ะหรือถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยแบบอยากที่จะลงหลักปักฐานจริงจังกับใครสักคนนึง เราก็คงได้จริงจังกันกว่านี้แหละ แต่เอาว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เนาะ ก็เลยเอาว่าเขาน่าจะแบบอยู่ในระหว่างการสองจิตสองใจนะคะ ว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์ดีไหม ฉันยังไม่มั่นใจเลยนะคะ อืม น่าจะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะดูต่อดีกว่าว่า แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปค่ะ เขาจะทำอย่างไรกับน้ำค่ะ Wheel of Fortune Queen of Cups Five Seven of Wands Five of Wands Four of Cups ใต้สำรับนะคะ Two of Cups เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป เอาเคสแรกก่อนนะที่พวกคุณแบบห่างกันแล้วนะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนขึ้นมา ในเคสที่พวกคุณห่างกันแล้ว เอามองว่าก่อนหน้านี้เขาก็แอบรอรออยู่เนาะ แอบรอกัน แต่ว่ามันมีภาวะการแบบไม่ค่อยอยากคุยอะ เช่น คุยทีไรก็ดราม่า คุยทีไรก็งอน คุยทีไรก็ทะเลาะกันนะคะ รอ รอไปก็เท่านั้น หรือคุยไปก็เท่านั้นนะคนมันยุ่งเยอะแยะปัญหามากมายก่ายกองนะคะ หรือว่าการงานยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมด เออ นะคะ มันเลยทำให้ตัวเขาเองยังไม่สนใจนะคะ ในเรื่องของความรักก็ได้นะ ก็เลยกลายเป็นเออเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะนะคะ ดราม่าเยอะ คนยุ่งเยอะนะคะ ยังไม่ค่อยอยากคุยอยากอะไรเท่าไหร่เออนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สองถ้วยอาจจะเป็นไปได้ว่า เออเขาอ่าถ้าถามว่าเขาจะทำยังไง สองถ้วยนี่คือเขาทำตามข้อตกลงก็ได้ เช่น เคยตกลงกันนะคะ ว่าจะไปเคลียร์เรื่องที่ยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงก่อนนะคะ อ่า เราอาจจะแบบ เราอาจจะยังไม่ได้แบบกลับมาหากันในตอนนี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่มันลงตัวในตอนนี้ ต้องไปเคลียร์เรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิงให้ได้ก่อนฝั่งคุณฝั่งเขาก็ได้นะคะ มีการตกลงกันก็ได้ อีกนัยยะหนึ่งนะ คือก็เป็นไปได้นะว่า สมมุติถ้าเขารอคุณมาแล้วดูเขาสู้นะ ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าดูเขาสู้กับความสัมพันธ์อะเอาว่าเขาก็อยากนะคะ ที่จะสู้เพื่ออะไรเพื่อให้แบบ เพื่อให้คุณกับเขาได้มาทำข้อตกลงหรือเจอกันตรงกลาง นะคะ อาจจะประมาณว่าไม่อยากให้พวกเราเนี่ยต้องมางอนกันต้องมาทะเลาะกันแบบนี้นะคะ อาจจะแบบไม่อยากให้พวกเราเนี่ยมีคนมายุ่งเยอะแยะมากมาย ก็อยากให้แบบคุณกับเขา นะคะ สามารถที่จะตกลงอะไรกันได้นะคะ มาเคลียร์ปัญหาต่างๆเหล่านั้นร่วมกันได้ก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงอะนะเออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ในข่ายเนี่ยแหละ สองสาม เคสยอมอ่านให้ไปนะ อืม อ่ะทีนี้มาดูหน่อยว่าแล้วคุณกับเขานะคะ มีโอกาสไหมเนาะว่าจะได้มาคบกันจริงจังมากกว่าเพื่อนมากกว่าคนคุยค่ะ คุณกับเขาเนี่ยจะมาคบกันจริงจังได้มากกว่าเพื่อนมากกว่าคนคุยไหม มีไพ่ชาวธนูนะคะ มีไพ่ชาวมังกร มีไพ่ชาวมีน เออต้องบอกตรงๆว่าในบางเคสพวกคุณมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกันอยู่แล้วเนาะ อ่า แต่ว่าอาจจะอยู่กันเหมือนเพื่อนก็ได้ อยู่กันเหมือนเพื่อนไปละ อยู่กันเพื่อเงิน นะคะ อยู่กันแบบ ยังไง อยู่กันแบบสงวนท่าที อ่า แต่จริงๆมันก็จริงจังกันแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าในเคสนั้นนะ เอาเคสที่แบบพวกคุณจริงจังกันอยู่แล้วอะ คือมันก็ติดแหงกกันไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็อยู่กันเหมือนเพื่อน อยู่กันทำธุรกิจผลประโยชน์ด้วยกัน กอดทะเบียนไว้ อ่า มีหนี้สินลุงลังอะไรด้วยกันก็ไม่รู้ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ ห้อยหัวอดทนกันไป นะคะ ตัดกันไม่ได้ ขายกันไม่ขาดนะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรสิงกันอยู่อย่างนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้เป็นเคสจริงจังกัน นะคะ ออมว่ามันอีกนานมากหรือว่าเป็นไปได้ยากเนาะที่จะแบบได้เป็นอะไรที่มันจะจริงจังกันกว่านี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ third party แล้วเราสองสามคนแล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกนานเลย นะคะ หรือสองพวกคุณเป็นเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมแก๊งร่วม drink ดื่มกัน เป็นเพื่อน ที่มันอยู่แบบร่วมอะไรกันบางอย่างแล้วมากันเรื่อยๆแล้วมันก็ติดชินกับสภาวะเหล่านั้น จะให้อัปเกรดขึ้นมาเป็นแฟนมันชินสภาวะนั้นไปแล้วอะชินกับการเป็นเพื่อนกันชินกับการที่มันเป็น third party แล้วเราสองสามคนชินกับการที่แบบพวกเราทำธุรกิจ กิจการงานอะไรด้วยกันมันชินตรงนั้นอะแล้วมันก็เออ นะคะ มีหนี้สินอะไรด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะเรื่องเซ็กส์สิบแปดบวกที่แบบยังเสพติดกันอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมัน Hanged Man อะเนาะ มันมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ชินกับสถานการณ์ตรงนั้นมันก็อาจจะแบบอืม ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้แบบมาจริงจังอะไรกันมากมายนักเราก็แค่เป็น safe zone ให้กันไปเรื่อยๆ นะคะ เป็นคนที่ข้องเกี่ยวกันในเชิงแบบผูกพันเหนียวแน่นมากๆก็ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันยังมีปมที่ยังแก้ไม่ได้มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่ต้องกระเทาะกันไปกระเทาะกันมาไปเรื่อยๆ นะคะ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละที่ติดพันคนรักเก่า ติดพันอยู่กับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแกะแงะออกไปก็ไม่ได้ลำบากหลายอย่าง ติดครอบครัวติดพ่อแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Hanged Man ก็คือเลยยากหน่อยนะคะ การที่จะได้มาจริงจังกันนะคะ เนาะ เป็นภาวะติดพันเป็นภาวะชดใช้หนี้กรรมเป็นภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกตัดไม่ได้ขายไม่ขาดทีนี้ถ้าเคสนิ่งอ่ะ ถ้าเคสนิ่งนี่คือเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะ เออเผลอๆต่อให้นิ่งกันแล้วเนี่ยแต่ยังต้องพัวพันอะไรกันบางอย่างไม่รู้ทำให้ต้องอดทนมากๆนะคะ อ่าก็น่าจะประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้นพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณหรือว่าผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนั่นเองนะคะอาจารย์จะจุดให้พวกเราวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้านะคะสองสองสองอาจารย์จะจุดให้พวกเราก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์นะคะต้องติดต่อล่วงหน้าเนื่องจากเป็นเทียนแฮนด์เมดปั้นมือรายละเอียดใส่ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปลองกดเข้าไปเยี่ยมชมกันก่อนได้สนใจก็ทักหลังบ้านได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย